ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ร้อนร้อน สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายกับบรรยากาศอยู่ในครัวแหละค่ะทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กับข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญกำลังกินนึ่งข้าวนี่นะคะนี่นึ่งข้าวทรายแล้วก็สิ ซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะกินกับ ปลาทอด ปลานิ่นสองตัว กินกับหลานสองคน อ้ายฮ้อนมากเลย ทักมาทายเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศ ยามมื้อแลงตอนนี้เท่าไหร่เลย 6:10แหละค่ะทุกคนค่ะ มันก็เลยเป็นมืดๆแน่เนาะค่ะเนาะ ทอดปลา ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ก็บ่ได้กิน โดนเติบ ซุปยามไหนก็แซ่บแซ่บ เมนูยายเพ็ญก็สิประมาณนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> อีสานของแท้นะคะเนาะ <laughs> มากินแบบนี้ <laughs> ตำป่นตำแจ่วปลาแดกบองลวกผักอิหยังไปจังซี่ <laughs> มักแบบนี้ ลาบหมูจังซี่เนาะค่ะเนาะก็มัก เตรียมกินแล้วกินแล้วแบบ เบิ่งหนังคุณ เวลานี้คือเวลาเบิ่งหนังเรา นี่เป็นแบบ ค่าตั้งแต่ หดต้นไม้รอบบ้าน มันเหี่ยวไอ้ต้นไม้เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันร้อนแห้ง ในขนาดเฮาพยายามหด ทุกมื้อเนาะมันก็ยังเหี่ยว ป๊าด ยืนใส่เขาไปซื้อกับหัวร้อน เหงื่อไหลเลย มื้อนี้ยายเพ็ญน่ะกับคุณทีมไปซื้อกับข้าวกับน้ำ มา ตุนช่วงสงกรานต์เนาะช่วงสงกรานต์นี่คือบ่อยากออกจากบ้าน บ่อยากจับรถเลยนะคะก็เลยไปซื้อกับข้าวกับน้ำ มาตุนไว้ เอาไปให้แม่นำ รถกำลังเริ่มหลายโอ้ย รถหลายหมู่เพิ่นกำลังทยอยกลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะ จังได๋ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อค่ะ คิดว่า หลายท่านก็กำลังสิออกแลงนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอให้ปลอดภัยแล้วค่ะ จะเป็นทรายแล้ว จะเป็นที่ซุป หน่อไม้ต่อค่ะทุกคนค่ะ หิวข้าวอยู่ดิ หิวข้าวหิวข้าว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วปลาทู ขั่วพริกหอมกระเทียมเอาใส่กันเลยนี่พี่กระสิโขกพร้อมกันทีเดียว ใส่ปลาทูนอน2 ตัว น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่วยังอยู่น้อยหนึ่ง <laughs> พอได้ใส่ <laughs> เกือบจะยี่เป็นจะได้ คั่วอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คุณละมื้ออื่นนี่เป็นยังสิคั่วเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ ยี่เป็นเอามาคั่วเอง มาคั่วเองมันต้องหอม คั่วแล้วก็ตำเอาบ่ บ่อยากปั่นไหมค่ะทุกคนคันปั่นแล้วมันบ่หอมมันละเอียดเกินเนาะ ใส่ลงไปเลย ฝน ทางอื่น หลังคาออก เสียหาย แต่ว่าบ้านยายเพ็ญบ่ถือน้ำหมู่เลย หมู่เพิ่นละหลังคาออกหลายหลังเสียหายหลาย บ้านยายเพ็ญละไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ บรรยากาศบ่มีแดดแค่นั้นเอง ที่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้ามาแบบว่ามาแห้งๆแล้วก็หลังคา ออกเฮ็ดให้เสียหายคือจังเห็น น้ำข่าวเนาะค่ะเนาะจังซั่นก็บ่เอาค่ะทุกคนค่ะบ่อยากได้เนาะบ่ต้องมา <laughs> เนาะมาดีๆงามๆโอเค <laughs> ข่าวเพิ่นก็แม่นเพิ่นบอกว่า8 9ฝนที่ตก พายุร้อนมีบักเห็บ ประสานลมแรงมันก็แม่นอยู่เด้ค่ะทุกคนเพียงแต่ว่ามันบ่ถึงบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ พยากรณ์อากาศเพิ่นแน่นอนเลย โขลงไป บ่รู้ว่า FC ได้เมนูหยังกินข้าวแลงเนาะค่ะ เมนูยายเพ็ญ บ่ได้เข้า ข้างในตลาดสดเลย เพราะว่าคุณทิมน่ะว่ารถหลายแล้วบ่อยากเข้าไปบ่พายายเพ็ญไปเลย ยายเพ็ญน่ะเป็นคนที่แบบว่า มักกินผักเนาะมักไปซื้อผักอยู่ข้างในจังซี่น่ะค่ะ มันถูกกว่ากัน ซื้ออยู่ในโลตัสกับผักบ่หลาย บางทีก็สิมีกะหล่ำจังซี่เนาะค่ะเนาะกับผักอย่างอื่นอยู่แต่ว่ามันก็แพงเด้ค่ะทุกคนค่ะมันบ่คืออยู่ ในตลาดสดเนาะ รู้สึกว่า หลายอย่างค่ะทุกคนก็ขึ้นราคาหลายเลย หลายอย่างเลย แพงของแพง ละเอียดแล้ว พอแล้ว จะไปจะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลย บ่ได้ต้มใส่ยานางอีหยังหรอกยายเพ็ญต้มให้มันจืดๆซื่อๆบ่มีน้ำยานางมาต้มใส่ ซุปแบบนี้ล่ะ ว่ากะสินัวคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ปลาทู ปลาทู หั่นหอมก่อนค่ะ ปาดฮ้อนแท้ ยายเพ็ญบ่ได้เปิดพัดลมเลยเมื่อกี้นี้เนื่องจากว่า ข้าเตา หมดเขายายเพ็ญเนาะเปิดจังซี่ก็แก๊สยายเพ็ญก็ดับ หอมเปรย์ ใส่ลงไป ปาด หอมคักหอมแน่ ต้นหอม ที่จริงเพิ่นก็ซื้อหลายอย่างเด้เพิ่นก็ตุนหลายอย่างของเพิ่นเนาะ ใส่ลงไป ซีจีน หอมยายเพ็ญครบเด้มื้อนี้สะระแหน่ก็มี เออสิแซ่บอยู่ล่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆที่ละเนาะ ได้ปลานิลมาจากโลตัส10 โต เอาไปให้แม่5 โต ยายเพ็ญเอาไว้นี่5 โตเนาะ ตุน <laughs> อย่างคัก <laughs> ซื้อหมูซื้ออุ้ย ซื้อหมูซื้อไก่ <laughs> ตุนคักตุนแน่ สะระแหน่ สะระแหน่นี่คือ ของเก่าจาก เก็บมาจากสวนแม่พุ่นล่ะอยู่ในตู้เย็นเนาะมันบ่สด ก็สิเหี่ยว ใส่ลงไปเลย ก็สิหอม ห่วยๆ ของขึ้นราคาหลายอย่างเลย ตำตำตำ หอม หอมหอมหอม ปรุงเครื่องปรุงเครื่อง ผมใส่เลย ข้าวคั่ว ใส่หลายเสียบหลาย น้ำปลา เสียงยาง เราอยู่ทีวี ถ้าเราลุกออกจากเก้าอี้เราหรือเรายางนี่ได้ยินเสียงเลย ก็โตใหญ่ไหมคะทุกคนค่ะ ก็โตใหญ่เคลื่อนไหวกับเสียงดัง <laughs> คุณจิ้มนะก่อนเนาะ น้ำปลาร้า หอมเด้สั่งของ สั่งผาเย็น สั่งผาเย็นมาตุนไว้ เป็นแพ็ค แพ็คใหญ่ไหมเราสั่งเองค่ะทุกคนค่ะคุณทิม เสียงไห้ให้โกโก้โซดาแล้ว โอเค ผู้ลาว เสียงไห้ให้กัน ผักแตกพ่อใหญ่ ชิมซิ ชิมซิ โอ้ย ยายเพ็ญหิวข้าว ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย อิหยังกะสู้เมนูบ้านเฮาบ่ได้ดอก ไปกวงไปไกลปานใดกะคิดฮอดแต่เมนูบ้านเฮาเนาะ ยิ่งแท้ส้มตำ ยายเพ็ญเว้าหลายเทื่อล่ะ ไปต่างประเทศ ไปประเทศใดก็ซ่าง <laughs> กลับมานี่ โอ้โห ทุกคน สั่นใส่ส้มตำเลย ตักใส่เลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่นี่เลย โอ้ มันเป็นน้อยๆ เลย นัว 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 บ่แม่นน้อย คันเมนูซุปๆ แบบนี้หลานสาวยายเพ็ญก็บ่ค่อยมัก แต่ว่าหลานสาวยายเพ็ญมักเมนูแบบแห้งๆ แบบนี้ ทอดปลาจังซี้ เสร็จแล้ว ทุกคน มาเด้อค่ะเด้อ กับข้าวแลงยายเพ็ญ ซุปหน่อไม้ ปลาทอด ข้าวเหนียว โอ้ย นัวๆ นัวๆ ยายเพ็ญก็บ่ได้กินโชว์หยังนะคะเด้อค่ะ มาทักมาทายเนี่ยก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเวียกรอบบ้านนั่นนี่แล้วเนี่ยค่ะ เพิ่งสิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะทุกคน จังใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ เอฟซี สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่กำลังเดินทางกลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่อยไปค่อยมาเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาความปลอดภัยดีกว่าค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ